เองเนาะมากันเยอะเชียว
มากันเยอะมาก
มาเยอะมากอยู่แล้วด้วย โอเคก็เดี๋ยวแอนขอตัวก่อนนะคะ สวัสดี
โอเคค่ะขอบคุณพี่แอนด้วยนะคะเอ้ยตอนนี้ใครร้องอ่ะโอ้ยเนสอยู่คนเดียวค่ะ ยังไม่มีใครขึ้นมาอย่าเพิ่งกรี๊ดกราดนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงฝรั่งฝรั่งไปใช่ป่ะคะ เพลงอะไรนะ สำเนียงเป็นยังไงนะ สำเนียงดี Billet Max ใช่ไหมคะ โอเคนี่ก็มีเพลงฝรั่งมาหนึ่งเพลงกันค่ะ สากลเพลงนี้ ทุกคนถ้าใครเคยติดตามเนสในบ้าน เอ เอฟ นะคะ จะคุ้นเคยชินกันค่ะ กับเพลงเพลงนี้นะคะ Move Like Jagger ใครร้องได้ ใครสำเนียงดี ร้องดังๆเลยนะคะ One, two, one. Just you for the star. If it feels right and let go my heart. If it feels right and take me away and make it okay. That's where I behave. You wanna control, so you ready? I put on a show. I'll make it. You say I'm a kid. My ego is big. I don't give a And it goes like this. Take me by the time and I know you. Kiss me till you try and I'll show you wanna move like Jagger. I've gotta move like Jagger. I've gotta move like Jagger. I don't need to try and control you. Look into my eyes and I oh you ought to move like Jagger. I've gotta move like Jagger. I've gotta move like Jagger. You wanna know how to make me smile? Take control, ooh, baby, rock me right. But share my secret, you're gonna have to keep it. You're gonna have to see it. So should I? You show me twice. Head to toe, ooh, baby, rock me right. But share my secret, you're gonna have to keep it. You're gonna have to see it. Hey, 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 yeah. And it goes like this. พ่อแม่พี่น้องคอยลุกขึ้นมายาวแล้ว I don't need to try to control you. Look into my eyes and I oh I'm gonna move, I'm gonna move, I'm gonna Like jagger แหม กะจะเก็บอีกสักหนึ่ง พี่พี่คะหนูขออีกสักหนึ่งตึ้งได้ไหมคะ one two three four โอเคค่ะ ให้จบอย่างเป็นทางการหน่อยงี้ไม่ใช่จบ ขอรอบหนึ่งได้ไหมคะหนึ่งสองสาม โอเค ดีมาก อีกรอบหนึ่งค่ะ
โอ้
ว้าว อะไร
พอแล้ว
เอาเหรอ
เกรงใจเขาบ้าง
โอเคใจ
ถามยังว่าเขาอยากดูไหม
อยากดูไหม อยาก อะไรคน
แต่เดี๋ยวแรงไล่อะฮะ
อะไร
แรงไล่อะ
ไม่ยัง
คนแกนเลย
แม่ข้าวขอนแก่น
คนใต้นี่
เราเป็นยังคนไต่เป็นยังอยู่นี่กินข้าวเหนียวเป็นบอกินข้าวเหนียวเป็นบอ
เอาคนใต้คนใต้ ข้าวเหนียวเหรอ
แมน
โอ้ย ชิวชิว
เบอร์
อ่า
ชิวชิวสัตว์แม่ ชิวชิว what is mean ชิวชิวเป็นยัง
ชิวชิวคือ bye bye
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม อ่า
bye
ใครคนใต้บ้างครับบ้างเออไปได้ปะ
อ๋อ ไอ้อย่าเผาอย่าเผาคนอีสานเลยค่ะมีบอดอ คนอีสานเกือบหลายกลัวเด้อวะดิ คนอีสานหลายกลัว
อะไรกระเดือกกระโดกกระเดอะไรโอ
โอ้ยหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
นะ
เดี๋ยวเรากลับมาเป็นโหมดปกติดีกว่า
อ่า
อันนี้ขึ้นมาทำไมอะคะ
นะครับผม อ่า
กำลังเต้นมันๆอยู่มาขัด ฮะ
มันมันทนไม่ไหวฮะ
ทำไมคะ
ไฟมันยังติดอยู่ไงแล้วพอไล่ลงไปแล้วมันหลังเวทีนี้ไม่ได้นั่งเลยนะฮะเมื่อกี้
ทำไมคะ
แบบอย่างนี้ตลอดเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อสันนิบาตเกี่ยวขา
เออ
ชูขาไงอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้นั่งไม่ได้ อยู่เงี้ย อยู่เงี้ยตลอดเลยนะคะ ไม่เป็นไรไบร์ทเดี๋ยวพาไปหาหมอนะ
หลังหายยังหลังหายยัง
หาย
อัปเดตอัปเดตอาการให้อ่าแฟนคลับรู้หน่อย
อืมตอนนี้ขอโฟกัสที่เรื่องงานนะคะ อ้าวไม่ถูกคำถามเหรอ
มันเกี่ยวไหม
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมอ๋อคนละคำตอบกัน
โอ้โห อ่า
ขอโทษทีนะคะ
เป็นไงมันหายแล้วใช่ไหม
ดี ก็ไม่เห็นเหรอ พี่ขาขออีกรอบนึงค่ะ เอา พี่ขาขออีกรอบนึงค่ะ หายแล้วหลังหายปกติแล้ว
อ่า โอเค
ค่ะ
หลังหายก็ยืนให้ตรงๆนะดูพี่เป็นตัวอย่างน้อง
โด คนให้ตัวอย่าง ช่างยืนตรงอะไรเยี่ยง ดูจากการยืนหนึ่งสองสาม
มา
โอเค
พอพอพอ
ค่ะ ทำไมคะ
หายใจหายใจ
โอ้ยหลับแล้วยังไม่ถอยยังไม่หลับมีหนึ่งเพลง
ปรับปรับ ปรับอารมณ์หน่อย
โอเค
เดี๋ยว นั่งสบายๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาทำสมาธิกันนะฮะ
นวดให้เขาเหรอ
ทำสมาธิอ่ามีพิเศษครับผมไม่ใช่แค่มาร้องเพลงนะฮะ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนนั่งสงบสงบนะครับ หลับตาลงทุกคน
ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
แล้วฟังเพลงนี้เฮ้ย
ใช่เหรอ
แล้วฟังเพลงนี้นะครับผม
โอเคค่ะ
รับรองฮะ ฟินหูแน่นอน Do you hear me? Talking to you across the water, across the blue, blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying.
But I hear you in my dreams, I look in the sky, across the sea. I keep you with me in my heart. You work it easier when life gets hard.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Ooh. They don't know how long it takes waiting for the love like this.
Every time
Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I'll wait for you, I promise you I will. I'm lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. I'm lucky that in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday. Through the ceiling, through the sea, to the island where we meet. You hear the music, feel the air. I put the flower in your hair.
Draw your pieces to the tree. It's so pretty, you I see. After walking, spinning round, you hold me right here, right now.
I'm lucky I'm in love with my best friend. Lucky to
have been where I have
Been lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday. Ooh. Thank you very much.
Yeah.
<laughs>
Thank you.
Yeah.
Yeah. I'm